เดี๋ยววันนี้จะมา แพ็คให้ดูนะคะว่าเวลาส่ง แพ็คยังไงเพราะว่า ดอกบัวที่เป็นแบบนี้มันค่อนข้างที่จะส่งยากเนาะ มันค่อนข้างมีความเสียหายสูงนะคะ ก็เลยจะ มาทำให้ดูว่าครูแพ็คส่งยังไงเป็นกระถางแบบนี้นะคะ หากล่องที่มันพอดีนะคะ อันนี้ก็ถ้าเป็นตัวกล่องก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ครูหากล่องได้ประมาณนี้ ก็จะใส่ถุงแก้วก่อน ใส่ไปสองเจกันเลยในอันเดียว ก็คือเขาอันนี้ครู ส่งให้ลูกค้า เพราะลูกค้าเขาส่งสั่ง สองแจกัน สองกระถาง อันนี้เวลาที่ส่งก็จะแจ้งลูกค้าไปว่าถ้าเกิดแกะออกจากถุงอ่ะ พวกนี้สามารถจัดกลีบได้นะคะ ต้องบอกลูกค้าด้วย เพราะว่าการขนส่งมันอาจจะไม่ค่อย สภาพอาจจะไม่ค่อยเหมือนเดิมเท่าไหร่นะคะ แต่ เราจะไม่ทำให้มันเกิดความเสียหายนะคะ พับปากลง อันนี้ก็แม็กก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้ตัว เทปกาวปิด ปาก อันนี้จะไม่ได้ใช้ แอร์นะคะ air bubble ไม่ได้ใช้ ตัวกันกระแทก อันนี้เราพลิกออกก่อน แบบนี้ ก็จะวางลงไป วางลงไปในรูปแบบที่ มันโอเคที่สุดนะ เอามาให้ตั้งแบบนี้เลยนะคะ ตั้งแบบนี้เลย เราก็จะนอนเขาลง แล้วคราวนี้ เราก็จะใช้ เข็มนะคะ เย็บล็อกบริเวณนี้นะคะ เย็บก็คือแทงจากด้านในไปก่อน แทงให้ลึกนะคะ ลึกลงไปข้างล่าง เราไม่ได้แทงให้มันแบบพอดีอะไรแบบนี้ เพราะว่าเราต้องการให้มันรัด ตัวแจกันอยู่ ให้รัดตรงประมาณข้อประมาณนี้นะคะ เพราะว่าถ้ารัดบนนี้เดี๋ยว ตรงนี้ถ้าเกิดเรารัดตรงนี้ดีแล้วมันก็จะมีเขาเรียกว่าการ ขยับน้อยสุดแล้วเราก็ โค้งมา ด้านล่างนะคะ แล้วเราก็ทิ่มกลับไปอีก ทิ่มเข้าไปด้านในตำแหน่ง ใกล้เคียงกันนะคะใกล้เคียงกับฝั่งนี้ พันสองรอบนะคะ ทิ่มลงไปอีก นะคะ มันก็จะรัดตรงนี้ ให้รัดตรงคอนี้พอดีแล้วเราก็จะมัด ผูก เนี่ยนะ นี่นะคะ เวลาที่เรา ขนส่งเขาโยนเขาจะอะไรมันก็ เห็นไหมไม่หลุดไม่อะไร เรียบร้อย ตอนที่เราพันเทปเราก็จะต้อง พันส่วนนี้ด้วย ก็ปิดตรงนี้ นี้นะคะ แบบนี้ก็ สบายแล้ว ก็เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ ส่งลูกค้าได้เลยนะคะ